เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีแก้กรรมตนเองให้เกิดผลดีกับชีวิต กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพระพุทธศาสนาแล้วเชื่อกันว่า มนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกันนะครับ กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบันก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้นะครับ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จกับการทำงาน บางคนครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันเสมอ บางคนมีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะ สร้างความทุกข์ใจให้กับตนเองอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นวิธีการแก้กรรมนั้นจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมิได้นำมาซึ่งความเจ็บปวดใดๆ ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี เจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรมจะหายเจ็บปวดทันที กรรมนี้จะเบาบางและใช้ชีวิตดีขึ้นนะครับ โดยสังเกตจากตัวเราว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น และก็สิ่งที่ป่วยก็หายไป ก็จะเริ่มดีขึ้น แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้วนะครับ หากกรรมยังเยอะอยู่ ก็ยังลำบาก และไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในบางเรื่อง เพราะเรายังใช้กรรมไม่หมดนะครับ วิธีการแก้กรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร ถือศีล กินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศลทั้งสิ้น การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้งนะครับ เพื่อนำส่งบุญให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วพูดคำว่า ข้าพเจ้า ชื่อตัวเอง นามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพ องค์พราหมณ์ที่ปกปักรักษากาย สังขาร วิญญาณลูก วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย บุญที่ทำ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ รวมถึงองค์เทพ องค์พราหมณ์ ทั้งหลายที่มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้นทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา และทุกคน ศัตรูหมู่มาร มนุษย์ บริวาร ญาติสนิทมิตรสหาย คนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้มารับบุญกุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ บัดเดี๋ยวนี้ สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้ามีบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม เกิดปัญญาทางโลกทุกคน สมบูรณ์พูนผล ทุกอย่างด้วยบุญที่ทำด้วยเทอญ และทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำความดี ทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น จึงจะเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับ การที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและผลบุญทั้งสิ้นนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพรานามัยแข็งแรงตลอดไปนะครับ